She's on fire เอ้ยลบ มาอย่างนี้ต้องเจออย่างนี้ต้องเจอมา
ไอ้เหี้ยหลบไม่ทัน
สด เออ
เออ เอาแล้วบอทจะสู้กันยังไง
อ้าว เฮ้ย เออ
มันต้องมีแลกมีเสีย
เสียถึงกับเสียชีพไปเลยโอ้โห my god
แล้วบอทจะสู้กันยังไงวะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับพบกับผม Akio Accent ไฟไหม้นะฮะวันนี้แขกรับเชิญก็เป็น Akio Accent ไฟไหม้อีกเช่นกันนะฮะ
โคตรว่างเลย
โคตรว่างเลยทีนี้ งงเนี่ยดู
มันไม่มีอะไรทำอ่ะ
เหมือนไม่ทำใช่ใช่ เดี๋ยวใครดูนะ นี่บอกไว้ก่อนนะนี่ผมชื่อ Akio Accent Gamer นะฮะเดี๋ยวเวลานี้
แล้วผมก็ akioexzgamer นะครับผม
ไม่ใช่อะไรครับพอดีพอดี Akio ก็เอื้อเฟื้อ ไอ ดี อีกหนึ่ง ไอ ดี นะฮะมาให้รีวิวเรือลำนี้ฮะนี่คือเรือนางาโตะนั่นเองนะฮะซึ่งซึ่ง ไอ ดี ของข้าพเจ้านั้นยังไม่ถึงนะฮะถึงแค่คองโก
เพิ่งได้เพิ่งได้เองคงโกะ
ไอ้ดีมยืมยืมเพื่อนมา
เอาไปเล่นเล่นเลยก็ได้นะ
ใครว่าอากิโอะกูไม่รู้จัก
เออพี่โจเดี๋ยวผมทำคอสเพลย์ให้พี่เลยเอาโมเดลของพี่โจมาเป็นยามาโต้แม่งเลย
ตายแล้ว
โมเดล ตอนแรกกะว่าจะทำหรอกแต่จู่ๆเกิดอาการขี้เกียจขึ้นมาวะ
ไว้อะไรสามวิ
นั่น
เจอแล้ว
ตอนนี้วิ่งด้วยความเร็วประมาณอ่าไม่เกินยี่สิบห้าน็อต นะฮะด้วยความเร็ว
ก็นากาโตะมันเป็นเรือที่ช้าถึงจะดีไซน์เหมือนของก็เถอะ
นั่นน่ะสิ มีความมีถ้าเทียบกับคองโกนะฮะที่เคยเล่นที่ผ่านมาก็จะมีความ มีความหนืดพอสมควรนะอุ้ยเห็นระยะละ incoming bitch มาแล้ว หลบหลบไม่ทันเอื้อโอ้โหโดน โดนเยอะเวอร์ไว้เอื้อโอ้โหเป็นเป็นปั๊มนิ่งกันเลยทีเดียวทำการยิง ที่
ดูดิกระสุนปั๊บไม่
แต่
โอ้โอเคยิงมาเป็น
ยิงเข้าไป
เอ พี
โอ้
แปะ
มเอาโหโดน
ขอมาขอมาครับการเต็มๆเลย
มีความมีความเน้นๆนะฮะนี่เราจะมาสู้กันฮะกับ
แล้วก็นากาโตะมันเป็นปืนที่แม่นที่สุดแล้วอะ
เอื้อ โอ้ยติดไฟติดไฟ ออกบังคับการตอนนี้นี่คือแบบสภาพโซมมากโอ้
แต่อย่างน้อยก็ไม่ไม่โซมเท่าเอ่อฟุโซแล้ว
ฟุโซหนักกว่าเดิมเอื้อโอ้โห
โซมชิบหาย
โอ้ดีนั้นเนี่ยเกาะ
นักที่ถ่ายจนเป็นมีมอ่ะพี่โจคิดเอาออกยังไม่ถึงยี่สิบออกไปถึงยี่สิบวิโดนเห็นตัวละ
อ้าวเวนกรรม ยิง โอเค อ้าวเฮ้ยวืด
เฮ้ย
ชิด งานเข้าแล้ว นี่
หลบได้เว้ยเรือเรือฝรั่งเศสมันเร็ว
เฮือ งานเข้าแล้วโหดเกิน ยิงเข้าไปนี่
โจก็ เนื่องจากเรือมันผมบางอ่ะแอะเฮ้อ
ปืนเราทำงาน
เฮ้อ
นะนี่คือข้อดีของนางนางาโตะนะครับพอศัตรูเข้าใกล้ในระยะปืนเราทำงานทันทีนี่สุดยอด
ก็พี่พี่โจก็กด
เขามีเนตรสังสาระ
H ดูดิกด H ค้างดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
กด H ค้างดูมันจะบอกว่า
เขามีเนตรสังสาระใช่ไหมนางนางาโตะเนี่ยพี่ นะ นางาโตะนี่มีเนตรสังสาระใช่ไหม่
ไม เครื่องบิน
นี่อารมณ์เข้าไป
กูไม่น่าเล่นมุกเดลูโตะเลย
ระหว่างรอรอปืนใหญ่โหลดนะปืนรองยิงไปก่อน อืม ยิงแบบจุใจมากในเวลานี้
โอ้โหเรือเลือดหายไปครึ่งหลอดอะ
ครับ นางาโตะดริฟ เอ้ยดริฟดริฟสิลูกดริฟดริฟเข้าไปดริฟดริฟดริฟ โอเค มาตอนนี้แหละ
เฮ้ย
ยิง
ประชันปืนร้อง
โอ้ โหเน้นเน้น
We've destroyed an enemy cruiser.
เรียบร้อย มีความ drift นะฮะในเวลานี้ถึงแม้ว่าจะ drift
มันช้า
ถึงแม้ว่าจะ drift ได้น้อยกว่าคองโกก็ตามนะก็แต่ก็ยัง drift ได้นะฮะ
มันช้ามันนัก
หนักเวอร์นะฮะโอเค
ได้ยินว่าในประวัติศาสตร์ของเอ่อนากาโตะโดนสหรัฐทดลองระเบิดรุ่นใหม่ใช่ไหม
ตอนนี้เราก็กลับเข้าสู่ท่าเรืออวกาศที่คุ้นเคยนะฮะ อันนี้เราก็ได้เห็นรูปร่างแบบเต็มๆของเรือนางาโตะนะพร้อมกับอ่าตะไคร่ที่เกาะอยู่ ข้างๆเรือนะฮะสมจริงมาก
ตะไคร่น้ำทะเล
ตะไคร่ตะไคร่น้ำทะเลด้วยนะสุดยอดมาก
<laughs> ก็มันอยู่น้ำทะเลไม่ได้อยู่น้ำจืดใช่ไหมอ่ะ
นั่นน่ะสิเออ
พี่โจแนะนำนะถ้าพวกเอพวก tier หก tier เจ็ดขึ้นอ่ะถ้าไปเล่นแบบเล่นทั่วไปใช่ไหม
อ่ะฮะ
พวกนั้นจะเป็น ชาวต่างชาติที่แบบโหดสุดๆเลยอะส่วนใหญ่มักจะเจอแต่พวกอะไรอะเรือลาดตระเวนที่มันชอบเล่นกินเกียงกันอะหลบอยู่หลังเกาะแล้วยิงทำให้คนอื่นไฟไหม้อะ
เพราะเขารู้ยังไงก็แพ้
เออพี่โจเอานากาโตะไปไม่ได้นะเพราะว่าถ้าจะเอาไปต้องพี่โจต้องเอา
อ้าว
tier หกหรือไม่ก็ tier ห้าไป
เออ
เพราะเพราะว่าผมมีแค่ tier ห้าไง
พี่เผลอเข้าไปก่อนเดี๋ยวนะ
โชคดีครับพี่
เออลุยเดี่ยวก่อนใช่ไหม
เออผมเล่น War Thunder รอแล้วกันนะ
โอเคตามนั้นโอเคครับก็เนื่องจากเกิดข้อผิดพลาดนะฮะเผลอกดไปก่อนนะฮะยังไม่ได้ยังไม่ได้รวมทีมกันนะฮะก็กลายเป็นว่าลุยเดี่ยวไปก่อนระหว่างนั้นอากิโอก็ไปเล่น War Thunder รอนะฮะในเวลานี้โอเค
เปิดสองเกมเลยเนี่ย
สุดยอดปะล่ะอ่าจากประสบการณ์ที่เล่นสาย Battleship มาตลอดนะฮะเราก็จะไม่อยู่แนวหน้าแล้วก็อยู่แนวหลังไว้ตลอดนะฮะให้ ให้เรืออ่าพวกเรือลาดตระเวนเนี่ยนำหน้าไปก่อน
พี่โจเกาะแดกไปเลยพวกเรือลาดตระเวนอ่ะ
อ๋อนี่เราเล่นเป็น mission เราก็ต้องไปเป็นแพ็คอย่างเงี้ยเหรอโอเค
อ๋อพี่โจเล่นเป็น mission ไม่ไม่เท่าไหร่อ่ะเอาพี่โจระวังมือระวังมิสซูรี่ด้วยนะ
อ่า เรือ
เออ
เรือโครเอเชียก็มา
เรือพิฆาต
ยิง นี่ยิงไปแล้ว ตู้ม เออโดนบ้างอะไรบ้าง ก็ยังดี
เอ้ยแต่ Nagato ต้องยิงเน้นๆหน่อยนะ
ได้ รอ reload แป๊บ โอ้เจาะไม่ค่อยเข้าเลยหรอลำนี้เนี่ยนะ ป้อมหน้ายังโหลดไม่เสร็จเร็ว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 
เพราะปืนมันหันช้า
หันชาวเวอร์
โฮลีเชต
เร็ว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 เขาจะแย่งคิวได้แล้ว โอ้ไม่ทันแล้ว ว้า
พี่โจไปประมาณตรงไหนวะตรงมันจะมีตรงนึงอ่ะที่เหมาะให้พี่ฟาร์มได้อ่ะ ก็คือมันจะมีเรือเรือขนสินค้ามันจะหนีแล้วพี่ต้องไปจัดการอันไหนที่เป็นสีแดงอ่ะยิงไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าขวางกันดิอย่าขวางทางกันดิเอาเฮ้ยเอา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 เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าขวางทางกันดิใจเย็นก่อนนะสมัยนี้
ดีนะมันชนแล้วว่าพี่ตอบิกันเองมันก็ไม่มีปัญหา
นั่นน่ะสิ
ยกเว้นว่ามันจะยิงกลับนะ
นี่ยิงดาวไว้ก่อน ใครว่าไอรอนนุกอ๋อ โดนไหมเนี่ย
หึ ไอรอนดิก
อ้าว โดนด้วยโดนด้วยโอเค
เดสทอย ไอ้เหี้ยเรือเรือเรือ โอ้ยติดอ่างแล้วกู
ระเบิด ตูมเออโดนเน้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 นโอเค ยิง ขอหน่อยเถอะโดนโดนโดน อ้าว จิบไก่ลูกปืนแยกโอเค
โจระวังนะระวังนะระวังมิสซูรี่นะ
ขอดูกันเจอแต่เจอแต่ดุกในเวลานี้โอเค
เดี๋ยวมันจะโผล่ออกมาอันมิสซูรี่อ่ะขวด
ยิงยิงคู
ได้
ยิงคูแบบล่วงหน้า มีเวลา reload อยู่
เออพี่โจจะบอกอะไรให้นะ
ติดตาม ว่า
ไอดีใน Steam อ่ะเพิ่งโหลดเสร็จเมื่อเช้าเองเนี่ย
โอ้โหเกือบโดนอ่ะนะ เฮ้ย ใครเอ่ยดัลลัส เอมิลเอมิลเบอร์ตองเออ
อ๋อมันอ๋อลืมไปมันโดนเปลี่ยนเป็นจากเรือสหรัฐเป็นเรืออังกฤษนี่หว่า
เฮดนี่ย่อมาจากอะไรวะ
วิเอมิลเอมิลซิง
เออเฮลิคอปเตอร์
เฮนไต
ถุย
เฮลิคอปเตอร์
อ๋อนี่ไงเจอแล้วมิสซิลี่
เกียร์เก้านะเว้ย
เห็น เห็นแล้วเห็นแล้ว ทุกคนประจำตำแหน่ง เกาะกลุ่มกันไว้แล้วก็ยิง
อย่าให้ยิงพี่เป็นคนแรกก่อนแล้วกัน
ยิงกันเอง
เฮ้ยเยี่ยม ถึงแม้เพื่อนคิวก็ตามไม่เป็นไรยิง
โอ้ยนี่เสือป่าจระเข้ใช่ไหมเนี่ย
ไอ้ เขาให้ถึงยิงไก่ไม่ถึง บ้าวิ เรือบรรทุกเครื่องบินเหรออ๋อเล็กซิงตัน มีเล็กซิงตันอยู่ตรงนู้นตายละ
ยิงถึงไหมอ่ะจูก็ดูในมินิแบบเดิมแบบก็จะบอกอยู่ว่า
เฮ้ย ไม่ค่อยถึงฮะ
ไหม
ลองยิงยิงเสียงไปก่อน รอดูก่อนนะ ถึงไหมถึงไหม ถึงไหมถึงไหมถึงเฮ้ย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 ถึงโอ้โห my god ถึงด้วย
โดนไหม
โดน อ้าวมันเริ่มขยับแล้ว เฮ้ยิง
เพื่อนมาช่วยแล้ว
ไป โดนสิลูก
ว้ายมันเล็งกูแล้ว
ไป เลย โอ้ เฮ้ยเร็วเหมือนกันนี่หว่าเลซิงตันเอาเฮ้ยปล่อยหมอกเหรอ
แตกหนึ่ง
ชิด
เจจิตันปล่อยหมอกได้เหรอวะ
เนี่ยหมอกเต็มไปหมดเลยอ่ะ
แต่ตอนนั้นผมก็เห็นหมอกอยู่นะแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นหมอกคาดบาง
อ๋อหมอกคอยนี่ฟินิกซ์ ยิง อย่างนี้ต้องโดนแล้ว
โดนไร
เอ
โดนยิง
อ โดนบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ
แต่น้อยเบเมจหลักๆก็อยู่ประมาณสองพันแปดมั้ง
ขอสลับ เพื่อนางาโตะดิฟ ดิฟเลยลูกดิฟเลยเออนั่นแหละดีมาก อ๋อ ใครเล่นสาย battleship ต้องดิฟให้เป็นนะดีนะ เออนี่แหละยิง นี่ โดนแน่นอนโดนแน่นอนโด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 นเออโดนบ้างอะไรบ้าง เออ
ปกติสมัยก่อนนากาโตะยิงแม่นอะยิงยังไงก็ยิงได้อย่างนั้นอะ
สุดยอด
แต่ตอนนี้มันโดน nerf แล้วไง
โอเค เรือบรรทุกเครื่องบินจมไปแล้วเรียบร้อย
อุ้ย shit อะไรวะ พี่โจลองเล่นเป็นเรือ พี่โจก็ลองเล่นเป็นเรือลาดตระเวนบ้างดิ
ได้โอเคเดี๋ยวลองดู โอ้ เรือลำนี้ได้ไหม นี่ยิงดักยิงดัก นี่โดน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 อ้าว เดี๋ยว ทะลุได้ไง โดนหอกบังคับการเน้นๆเลยนะนั่นยิงใหม่ นี่ อีกที่ โอ้ เลยไปอีก ลงลงลงโดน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 เอา กำไม่โดนวะ เรือก็ไม่ได้วิ่งเร็วขนาด โดนเออนั่นแหละติดไฟแล้วเยี่ยม
หน้าหมอนี่มันคุ้นๆว่ะ
นอ
โอคาทัว
โดนไหมโดนไหม เออจำได้ตั้งลำหนึ่งได้คิวมาหนึ่งคิวก็ยังดีโอเค
พี่ไม่
<laughs> เล่นมาทั้งเล่นมาทั้งเกมเลยนะ
ใช่ได้ตั้งคิวหนึ่ง
What the
งงละสิ
ปกติอย่างน้อยมันต้องได้ประมาณสามคิวนะ
มันแล้วแต่ดวง
มันไม่อยู่ที่ดวงพี่มันอยู่ที่ว่าใครกาก
เอ้ยเว้ยอย่าไปด่าเขาอย่างนั้น
มาตรงนี้แหละ มุมนี้แหละเน้นๆอ้าวอีชิบไก่ ทำไมมันตกน้ำทุกทีเลยวะ เดี๋ยวยิงที่ โดนแล้วเออเจาะเข้าไปนั่นแหละ ยิงที่ เออโดนเน้นๆเอาละเริ่มเสียสูตรแล้ว โดนลุมโดนลุม เออนั่นแหละ แจมแมว ตอนนี้โคโลราโดโดน โดนล้อมโดนล้อม อ้าว กำ ติดภูเขาพอดียิง โดน เออ ขอคิวหน่อยลูกขอคิวหน่อย เออเกือบแล้วเกือบแล้ว เออนั่นแหละ สิบไก่แล้ว reload reload จะทันไหมเนี่ย โดนเก็บแน่นอนเออเรียบร้อย Operation complete อ๋อ
ครับ
จริงดิ
เรียบร้อย
อ่ะโอเคเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
เก็บผ้าได้
ต้องไปนอนแล้ว
ฮะ ไปนอนแล้ว
แบบป้านผมนอนเร็ว
ทุ่มยี่สิบสองเองเนี่ยนะ ไอ้ยะ
เออเดี๋ยว
ได้ห้าดาวจ้า
เดี๋ยวมาแป๊บหนึงปิดบ้าน
โอเค
พี่โจงเล่นเรือลาดตระเวนอังกฤษนั่นดิเกียรติจิตลำนั้นอ่ะ
อ๋อ tier เจ็ดใช่ไหม
ในโหมดเดิมอ่ะ
ได้ได้ เอาละฮะตอนนี้เราก็กลับเข้าเข้าท่าใหม่แล้วนะก็เมื่อกี้ก่อนหน้านี้อากิโอะบอกว่าให้ลองเล่นเรืออังกฤษสักลำหนึ่งก่อนละกันก็คือลำนี้นะลำที่ชื่อว่า ปิจีนั่นเองนะฮะก็อย่างที่บอกตอนตอนต้นคลิปนะฮะนี่คือ Account ของของอากิโอะอีกทีนึงนะเป็น Account อีกหนึ่งอันนะฮะนี่อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะฮะระหว่างนี้อากิโอะก็ไปอาบน้ำนะฮะยังไม่อยู่เดี๋ยวเราก็ลองเล่นกันไปพลางๆกันโอเค ตอนนี้ให้อ่าชานฮอสนะฮะอยู่ข้างหลังเราไปก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะไปอยู่แนวหน้า โอเคยิงยิงนำหน้าไปก่อน ถึงหรือเปล่าไม่รู้ ดูก่อน โดนไหมโดนไหม โดนไหมอือหือ อ้าวโดนด้วยโอเค อ๋อลูกชิ่งเหรอ อุ้ยอุ้ยโอ้ยชิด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  ไปควันไปควันโอ้ยลืมดูข้างๆเลย โอ้ย ยิงตอร์ปิโดคมควร โอ้โหไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ชิดชิดชิด โอ้โห โอ้โหบุกมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ชิดโอ้ชิด ยิง เออ repair ก่อน repair ก่อน โอ้ โหโห ยิง โดนเออได้ละได้ละหนึ่งลำโอเค บอกไว้ก่อนนะฮะว่าไม่ได้เล่น cruiser มานานมากอาจจะมีความ สับสนเล็กน้อยกับ Battleship อ้าว ชนะแล้วจ้าโอ้ไหวแท้ นอ ก็ยังดี ถล่มไปได้หนึ่งลำนะฮะ อ๋อตอร์ปิโดโดนโดนอีกหนึ่งครั้งโอเค หลังจากที่เราลองเล่นในส่วนของฟิจิแล้วก็ถือว่าค่อนข้างแตกต่างพอสมควรนะเพราะเนื่องจากว่าปกติแล้วเราเล่นแต่ Battleship มาตลอดนะฮะก็ไม่ได้แตะพวกอ่าเรือลาดตระเวนมานานนะฮะก็จะ งงๆนิดนึงแต่ว่าเรือลาดตระเวนก็ยังได้เปรียบตรงที่ว่ามันมี ปล่อยควันได้นะฮะเพื่อเอาไว้หลบหลีกศัตรูนั่นเองก็เดี๋ยวเราจะปิดท้าย คลิปนะฮะด้วยนางาโตะอีกรอบหนึ่งก่อนนะฮะก่อนที่เราจะจากกันไปนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเข้าสู่แมตช์สุดท้ายกันเลยนะฮะแล้วเจอกัน โอเคตอนนี้เราก็ เข้าสู่ด่านสุดท้ายกันแล้วนะฮะประจำคลิปนี้โอเคดิฟเตรียมมาแล้ว อ๋อฝั่งนู้นเขาเริ่มยิงกันไปแล้วนะฮะคุณผู้ชมในเวลานี้ยังไม่เห็นศัตรูแต่อย่างใด อ้าว เจอแล้วอ่ะ อ๋อนี่ โอ้ชัดเจน อ๋อนี่คลาสนี่คลิม อยู่ตรงนู้นกับ นางาโตะอีกหนึ่งลำเดี๋ยวเราจะอยู่ประจันหน้ามันตรงนี้นะ ปล่อยให้คนอื่นๆคอย ลัดเลาะตามซอกหินไปก่อน เราจะกลายเป็นตัวล่อใน ในระดับหนึ่ง เฮ้ตอนนี้น่าจะยิงได้อยู่ยิง เฮ้ อุ้ยเลย แสดงว่าเร็วเรือเร็วมากวินางาโตะเจอแล้ว นะ ระยะเปิดไม่ถึงสองเครื่องบินออกไป เดี๋ยวดูสิ โอเคถึงด้วย
Spotter airborne.
ลองยิงก่อน โอเค เดี๋ยวดู โอเคค่อยๆไปละไกลละไกลละไกลละโดนไหมโดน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 เออนั่นแหละแจ่มแมว เจาะทะลุด้วย เยี่ยม นี่ยิงเข้าไปเฮ้ยหันมาทางนี้ด้วย โอเค ยิงดักยิงดัก นี่ เราต้องยิงอย่างมีระบบ โดนไหม หรือว่าเลย โอ้ยเลยหมดเลยเหรอ
พี่โจเป็นไงเรืออังกฤษอ่ะ
กำลังเจอฝาแฝดตัวเองอยู่ นี่สิ เราต้อง คอยยิงดักไว้ก่อน เนื่องจากระยะไกลมาก โอเค โดนไหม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 โดนโดนเออโดน โดนบ้างลูกหนึ่งก็ยังดีโดนเปล่าโดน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 เออไม่โดน นี่ ต้องยิงดักอีกไกลขนาดไหนถึงจะถึงจะโดนเขาบ้าง อ้าว ฮะ
ตัวสดกลับมา
อ้าว เฮ้ย ชนะเฉย คืออะไร
ยึดธงเหรอ
น่าจะยึดธงได้ เออ แปลกดี นะฮะ ก็สุดท้ายแล้วก็ชนะด้วยการยึดพื้นที่ได้ในที่สุดนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ท่าเรือก่อน เตรียมพร้อม สาม สอง หนึ่ง เอาละครับ เป็นไงบ้างสำหรับ World of Warships ในครั้งนี้นะฮะ แล้วก็ได้ทดสอบนางาโตะไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ ไอ ดี ตัวเองก็ตามนะ ก็แต่ก็ขอขอบคุณ Akio Accent ไฟไหม้นะฮะ ที่ เอื้อเฟื้อ ไอ ดี นี้มาให้เราทดลองเล่นในส่วนของนางาโตะนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ข้าพเจ้าได้นางาโตะหรือได้ลำอื่นที่ แบบว่าล้ำหน้าไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวข้าพเจ้าก็จะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็ สาเหตุที่ World of Warships เนี่ยที่ข้าพเจ้าไม่ค่อยได้ cast บ่อยๆนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าปกติก็จะ cast ตอนมีอีเวนต์เท่านั้นนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะ cast กับอาจารย์เอเลนแล้วก็อากิโอ นะฮะ ตามกันไป โอเค เดี๋ยวถ้า
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีคนดูไม่มีคนดูเยอะนะ
อันนะ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวถ้าถ้ามีโอกาสหน้า เดี๋ยวเราจะกลับมา cast กันใหม่ในครั้งต่อไปนะ โอเค ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบ World of Warships นะฮะ อยากให้เราเล่นกันต่อๆไปนะฮะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์กันเยอะๆนะฮะ สำหรับวันนี้โจ padzang และ akioexzgamer ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
เออพี่โจเรามีปัญหาอย่างหนึ่งแล้วเซิร์ฟเวอร์
ฮะ ว่า
Scrap Mechanic ล่ม
อ้าว
มาพูดถึงเรื่องนี้ก่อน
คือ